เอ๊ะเคยสงสัยกันไหมครับว่า ประเพณีเก่าแก่ที่สืบทอดกันมานานเนี่ย พอต้องมาเจอกับกฎหมายสมัยใหม่ มันจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน ผ่านเรื่องราวการแต่งงานของชาว Kmhmu จากในอดีตที่ผู้ชายคนหนึ่งมีภรรยาได้หลายคน มาจนถึงปัจจุบันที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย ชายหนึ่งคนกับภรรยาหลายคน ฟังดูอาจจะแปลกๆในสมัยนี้นะครับ แต่เชื่อไหมว่านี่แหละ คือจุดเริ่มต้นที่จะพาเราย้อนกลับไปทำความเข้าใจธรรมเนียมดั้งเดิมจริง ๆ ของชาว Kmhmu กัน โอเคครับ เรามาว่ากันที่เรื่องการมีภรรยาหลายคนกันก่อนเลย คือถ้าเราย้อนกลับไปดูในอดีตเนี่ยนะคะ รูปแบบการแต่งงานของชาว Kmhmu เนี่ย โอ้โห แตกต่างจากที่เราเห็นเห็นกันทุกวันนี้แบบคนละเรื่องเลยครับ ก่อนอื่นเลยต้องรู้จักคำนี้กันก่อนครับ polygyny หรือ polygyny พูดง่ายๆ บ้านๆเลยก็คือการที่ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยมีภรรยาได้มากกว่าหนึ่งคนในเวลาเดียวกัน ซึ่งจริงๆ แล้วมันก็เคยเป็นธรรมเนียมที่เจอกันได้ทั่วๆ ไปในหลายวัฒนธรรมเลยนะครับ แล้วก็เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะคุยกันใน part อดีตนี้แหละ ใช่เลยครับ ในสังคม Kmhmu แบบดั้งเดิมเนี่ยนะ เรื่องผู้ชายมีภรรยาหลายคนน่ะ เป็นอะไรที่ยอมรับกันได้เลย แถมบางทียิ่งมีเยอะยิ่งเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความรวย ความมีอำนาจอะไรแบบนั้นเลยนะ มันก็สะท้อนวิถีชีวิตของเขาในสมัยก่อนนั่นแหละครับ แต่แต่แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ว่าผู้ชายชาว Kmhmu ทุกคนจะทำแบบนี้ได้ง่าย ๆนะครับ มันมีเงื่อนไขมีข้อจำกัดของมันอยู่ เรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น และมันเป็นเรื่องปกติสำหรับทุกคนเลยหรือเปล่า คำตอบก็คือ ไม่ใช่เลยครับ ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ ถามว่าทำไม ก็เพราะว่ามันมีเรื่องของฐานะ ทั้งทางสังคม ทางการเงินเข้ามาเกี่ยวเต็มๆเลย ลองนึกภาพตามนะครับ การจะมีภรรยาหลายคน แถมยังมีลูกอีกเนี่ย โอ้โห ค่าใช้จ่ายมันไม่ใช่น้อยๆ เลยนะฮะ แปลว่าคนที่จะทำแบบนี้ได้ ก็ต้องมีฐานะดีพอตัวเลย ดังนั้นธรรมเนียมนี้มันเลยกลายเป็นเรื่องของคนที่มีสถานะสูงๆ อย่างผู้นำชุมชน หรือคนรวยๆไปซะมากกว่า ไม่ใช่ว่าใครๆก็ทำกัน เอาละครับ ทีนี้เราวาร์ปมาที่ยุคปัจจุบันกันบ้าง พอมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาปุ๊บ โอ้โห ทุกอย่างนี้พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย จุดเปลี่ยนสำคัญมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่แหละครับ คือความแตกต่างที่เห็นได้ชัดสุดๆเลย จากที่เคยทำได้ กลายเป็นว่ากฎหมายสมัยใหม่บอกว่าไม่ได้นะ ต้องแต่งงานแบบมีคู่สมรสคนเดียวเท่านั้น มันคือการเจอกันของประเพณีดั้งเดิม กับโลกยุคใหม่แบบจังๆเลย คือทุกวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะในลาวเวียดนามหรือไทย ที่มีชาว Kmhmu อาศัยอยู่เยอะๆเนี่ยนะครับ กฎหมายของแต่ละประเทศเขากำหนดเลยว่า ต้องเป็นแบบผัวเดียวเมียเดียวเท่านั้น กลายเป็นว่าธรรมเนียมเก่าๆก็ต้องปรับตัวไป หรือบางทีก็ค่อยๆ หายไปเลย ไอมาตรฐานใหม่ที่ว่าเนี่ยเขาก็มีชื่อเรียกของมันนะคะ เรียกว่า monogamy หรือ monogamy ก็คือการมีคู่สมรสคนเดียว ซึ่งมันก็ตรงข้ามกับแบบ polygyny ที่เราคุยกันไปตอนแรกแบบคนละขั้วเลย แล้วตอนเนี้ยมันก็กลายเป็นมาตรฐานหลักของสังคมไปแล้ว มาถึงตรงนี้เราจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นแล้วใช่ไหมครับว่า มันเหมือนเป็นการปะทะกันระหว่างสองขั้วเลย คือประเพณีที่มีมานานมาก กับกฎหมายที่เป็นกติกาของโลกสมัยใหม่ และสุดท้ายอ่ะเรื่องนี้มันจบลงยังไงล่ะ สรุปง่ายๆเลยก็คือประโยคนี้แหละครับ ตามธรรมเนียมดั้งเดิมน่ะ มีภรรยามากกว่าหนึ่งคนได้ แต่ในปัจจุบันทั้งในทางปฏิบัติและทางกฎหมาย เขาให้มีได้แค่คนเดียว โอ้โห มันคือบทสรุปที่เคลียร์ที่สุดแล้วของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ แล้วเรื่องนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง อืม มันทำให้เห็นภาพชัดเลยนะคะว่า วัฒนธรรมเนี่ยมันไม่ได้หยุดนิ่งตายตัวนะ แต่มันมีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะเมื่อต้องมาเจอกับอิทธิพลจากข้างนอก อย่างเรื่องกฎหมายของรัฐสมัยใหม่นี่แหละ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามให้ไปลองคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกที่ทุกอย่างมันหมุนเร็วขนาดนี้เนี่ย เราจะหาจุดสมดุลระหว่างการรักษารากเหง้าของเราไว้ กับการปรับตัวให้เข้ากับกฎกติกาของโลกสมัยใหม่ได้ยังไง ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องของชาว Kmhmu นะ แต่เป็นคำถามที่เราทุกคนในสังคมก็ต้องช่วยกันหาคำตอบเหมือนกันครับ